สวัสดีครับนี่ครับวัวลุงอำนวยนะครับชุดนี้40ตัวตัวเมียล้วนๆเลยครับผม ไปอำเภอ ชัยปราการ ใช่ไหม
เสียอะไรครับพี่ชื่อเสียอะไร
ปะกัง อำเภออะไรพี่
อำเภออะไรนะพี่ชัยปราการนะ
เชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
ครับสวนลำไย
40ตัวครับ ถ้าจะให้ดีต้องถ่ายพยาธิทำวัคซีนนะครับ
เรียบร้อยครับพยาธิ
นี่
ฉีดให้แล้ว
ฉีดพยาธิ
ครับชุดนี้ ถ่ายพยาธิเรียบร้อยครับผมใส่6ล้อไปนะค่ารถ 14,000 เนาะ
ครับเล็กเลยนะ
ค่ารถ 14,000 นะครับใส่6ล้อไปครับนี่ ชุดนี้เตรียมจะขึ้นรถแล้ว นี่นะกินเก่งรอดแล้วครับชุดนี้เลี้ยงรอดแล้วครับเฉลี่ยตัวละ 8,000 บาท นี่ครับ กินน้ำกินฟางก่อนขึ้นรถครับเตรียมพร้อมให้ดีครับพี่ นี่นะครับเจ้าคนซื้อเข้ามาคัดเองเลยนะมาเลือกเอาเองเลย ซื้อไปรอบนึงแล้วไหมนายห้อย ขอซื้อไปครั้งนึงแล้วไหม
ยัง
นี่มาใหม่นะ
ครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรกนะ
ดูด้วยตัวเองเลย
ลงราคาลง
เราจะกั้นนะครับเดี๋ยวจะกั้นล็อก เดี๋ยวไล่ดูกันนะมีเล็กมีโตตัวถั่วกันไปเฉลี่ยราคาตัวละ 8,000
ติดต่อมาทาง YouTube นี่แหละ
ติดต่อมาทาง YouTube อีกแล้ว YouTube ทำงานแล้วครับ นี่นะครับรถน้ำเมนนะครับ6ล้อ เอาหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังนะ
ครับ
เอาน้ำเมธพร้อม
รอมา
แล้วยังมีไหมเนี่ยวัวตำมือเนี่ย หมด
ที่หน้า
อาทิตย์หน้ามานะวันอาทิตย์ต้องมาครับวันอาทิตย์มาดูครับ ถ้าอยากจะได้เพราะว่าวัวมาลงเย็นวันเสาร์เนาะ วัวมาลงเย็นวันเสาร์ครับนี่ตัวนี้ก็โตดี วันอาทิตย์ถ้าอยากจะมาดูมาดูได้นะครับที่คอกของลุงนวยนะครับ
มีกระบะ
ไปแล้วขึ้นไปแล้วนำหน้าไปแล้ว โอ้โหมีกระโดด ตัวเมียทุกตัวนะไม่มีตัวผู้เลยตัวเมียทุกตัวเลย ไป สร้างผลงานไปตั้งฝูงอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ขอให้อ้วนเร็วโตไว ไป ไปไปไป เดี๋ยวให้น้ำเมฆกั้นก่อน น้ำเมฆกั้นล็อกกลางก่อน
แน่นเกินมาแค่นี้เองแน่น
แน่หน่อยออกมา เอาขยายออกมาบ้าง เหลือเฟือครับ
เอาแค่นั้นเหรอเหลือไปกี่ตัวเนี่ย
นี่ครับลงทุนน้อยๆครับได้ปริมาณครับพี่ นี่กินเก่งทุกตัวครับไม่ต้องกลัว ถ่ายพยาธิวัคซีนเรียบร้อย
กี่ตัว2 4 6 2 4 เอาลงไป รถ
เดี๋ยวมุ่น ไป
ไป
ไปลงไปยาสวยน้ำใสไป
เอาลงไป
เอาละ40ตัวครบถ้วนตามจำนวนเอา ขึ้นที่ลูก อึ๊บ
ดู
มันต้องเป็นครับตัวสุดท้ายต้องเป็นครับ
ฝูงหนึ่งต้องมีสักตัว
ไม่ขึ้นไม่ก้าวขา เอา อึ๊บไปเดินทางปลอดภัยครับผม อ้วนเร็วโตไวครับ
นับก่อนนะนับก่อน โอ้
ได้ระวัง
ได้
เมื่อกี้นับได้แล้วมาเอง
เดี๋ยวขึ้นมานั่งบนรถ
คือมันเอารถได้ มันตัดมาออกมาหลัง
เดี๋ยวปล่อยออกมาข้างหลังมันแน่น
เดี๋ยวเปิดข้างหลัง
นานหน่อยหน่อยปล่อยมาหลังได้ทางหลังมันหลวมๆครับ
กินนับเมื่อกี้นับ
นับแล้ว
ผมนับแล้วกี่ตัวแล้วมันกระโดด
อ๋อ <laughs>
9 19ช่องว่างนี่มันไม่กระโดดออกอ่ะ ช่องว่างๆแบบนี้มัน
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
อ๋อไม่เอาครับ
ออกไม่ได้เลยไหม ครบ
40ครับ
40 ตัวครบถ้วนตามจำนวนครับผมฝากติดตามไว้ด้วยทีมงานของลุงอำนวยครับ วันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์มาดูได้ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ชุดนี้ชุดตำหมื่น หมดเลย
หมดเลยครับ
ไม่มีเหลือแล้วนะ 7,000 8,000 5,000 อะไรก็ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะครับตำหมื่นหมดแล้วนะครับ
5,000ต้องสั่งไว้ก่อนครับ
ต้องสั่งก่อนด้วยนะครับราคาถ้าราคา 5,000 ต้องสั่งนะแต่ถ้ารุ่นนี้มีเลย 7,000 8,000 นี่อาจจะมีเลย
มีครับ
มีเรื่อย
มีตลอดครับ
มีประจำ ครับผม โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ให้ไปแวะเอามาที่ลำพูนอีก
30ตัว
ตัวจะได้ เท่านี้นะ เราก็ได้แม่งวัวตัวเดียว
ไม่ได้
ไม่วัวตัวเดียวที่เหลือก็เป็นแบบนี้หมด
ไม่ต้องมานั่นมั้ง
ตัวแล้วแต่ที่แม่
ไม่ต้องเยอะ
ตามใจคน
ที่ไหนเอาที่ไหน
ที่
ที่
ไปทางลี
อ๋อไปลี
ไปลีแล้วก็ไปที่ไปลงไปออกที่ แล้วก็เข้าป่าซาง
ต้องคุยกับเขา